ก็เตรียมพร้อมค่ะ
ต้องขอโทษไหมหรือต้องยังไง
อันนี้ก็คือนุ่นว่าต้องรอดูอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าหน้างานเป็นยังไง ก็เตรียมพร้อมค่ะอย่างที่ทนายแก้วบอกนะคะว่าก็ต้องรอดูว่าทางจำเลยจะมีการ ยื่นเรื่องการไกล่เกลี่ยยังไงบ้างค่ะ
ตัวเรามีในใจไหม ว่าแบบเอ๊ะตรงไหนเราถึงจะแบบ
ยังค่ะเพราะจริงๆไม่ทราบเลยค่ะก็คงต้องมารอดูหน้างานมากกว่าค่ะ
จริงๆมีจุดไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบเรา โอเคกับเราโอเคให้เขาได้ต้องขอโทษไหมหรือต้องยังไง
อันนี้ก็คือนุ่นว่าต้องรอดูอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าหน้างานเป็นยังไงเพราะว่านุ่นก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องทำอะไรแต่ว่าเราให้ทางจำเลย เสนอมาดีกว่าค่ะ
จริงๆที่ศาลเขามีพยายามติดต่อบ้านเพื่อขอไกล่เกลี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทาง ที่ดูแลให้อยู่
คือพอหลังจากที่มีการ
มี ข่าวกันแล้วนะ
ก็ฝั่งจำเลยเนี่ยก็มีส่งข้อความมาขอโทษ ในไลน์ส่วนตัวก็มีครับแต่นั้นมันยังไม่ได้เป็นทางการมากนะครับผมเข้าใจว่าเป็นการส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณนุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมว่าเราก็คงต้องไปรับฟังนะครับจากทางจำเลยว่าสิ่งที่ เขาได้ทำลงไป เขารู้สึกอะไรแล้วเขาจะมาไกล่เกลี่ยในวันนี้ในรูปแบบไหน นะครับผมว่าตอนนี้ก็คงจะเร็วไปที่จะประเมินหรือว่าดูท่าที ของทางผมกับนุ่นนะครับก็คงจะต้องดูว่าขึ้นไป บนศาลแล้ว สิ่งที่เขาแสดง นะครับสิ่งที่เขาให้ความคิดเห็นสิ่งที่เขาจะรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ในรูปแบบไหน นะครับ
จริงๆเรามันเหมือนกับ มีการพาดพิงถึงครอบครัวเรา แล้วตอนนั้นเราพอเราทราบแล้วเราความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ
ผมว่าก็คงไม่ใช่เป็นกรณีแรกที่เกิดขึ้นกับผมและนุ่นนะครับแต่ผมว่าครั้งนี้มันมี ความเสียหายเกิดขึ้นในวงกว้างค่อนข้างเยอะไม่ใช่รวมถึงแค่ผมและนุ่นผมคิดว่าก็คงจะต้อง เป็นกรณีศึกษาในหลายๆประเด็นที่มีการแอบอ้างนะครับก็สำหรับผมกับนุ่นครั้งนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ เยอะกว่าปกติอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าก็มีพาดพิงไปถึงการงานพาดพิงไปถึงในเรื่องของครอบครัวซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วเราไม่ควรที่จะปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้นะครับ